ฉันเป็นตัวอะไรสำหรับเธอกันแน่ คนเสียสติ หรือปีศาจ หรือเป็นเพียงนักโทษที่น่าสงสาร
ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้หรอกนะ เธอ จะทำอะไรต่อล่ะ
เธอเลือกเข้ามาในห้องนี้เองนะ กลัวหรือไง ถ้ายังทำมากกว่านี้ เธอจะเสียใจเอานะ
เกลียดฉันเหรอ หรือเธอคิดว่าฉันเป็นปีศาจ ฉันจะจำเอาไว้ ว่าเธอชอบเล่นแบบนี้
รู้สึกยังไงที่เห็นฉันจะไม่ช่วยฉันหรือไง จากนอกกรงนั่นกันล่ะ หาเข้ามาใกล้ๆอีกนิดนึงสิ วิธีการช่วยเหลือของเธอช่าง น่าอบอุ่นหัวใจเสียจริง ตอนนี้เธอบินหนีไปไหนไม่ได้แล้ว นกน้อยของฉัน
ไม่ต้องกลัว มันใกล้จะจบแล้ว แล้วเธอก็จะไปไหนจากฉันไม่ได้อีก
ยังไงเส้นทางข้างหน้าก็มีแต่การหักหลัง แล้วทำไมพวกเราไม่ลองปล่อยตัวปล่อยใจกันล่ะ
การเผยจุดอ่อนต่อหน้าปีศาจเนี่ย เธอแพ้แล้ว
เธอเลือกอยู่ในกรงนี้เองนะ เธอไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปตามอำเภอใจ